ก็ตอนนี้ก็เป็นคุณหมอนะคะ เป็นอายุรแพทย์โรคผิวหนังค่ะ ก็เป็นแพทย์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ ก็จะมีส่วนของหมอก็จะมีงานประจำค่ะที่โรงพยาบาลก็ทำงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนกระทั่งถึง 4 โมงเย็นค่ะ งานทั่วไปก็จะเป็นการดูแลคนไข้บนตึกอะค่ะ แล้วก็การออกตรวจผู้ป่วย คนไข้นอกอะค่ะ แล้วก็ในส่วนของนอกเวลาก็คือหมอก็จะมีไปทำงานที่ทางโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ก็จะทำงานอย่างนี้ทุกวันค่ะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่มีความรู้สึกว่าคนไข้ส่วนใหญ่จะให้ความเชื่อถือกับคุณหมอที่เป็นผู้ชายค่อนข้างมากกว่า หมอผู้หญิงก็จะต้องแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นหมอที่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางทีแบบ อย่างสมมุติถ้าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีสไตล์การแบบใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยเหมือนคุณหมอเท่าไหร่ หรือว่าการที่แบบแต่งตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยของผู้หญิงของหมอผู้หญิงก็ มันก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือของคนไข้เนี่ยค่อนข้างดูแบบไม่เท่ากับเทียบเท่ากับคุณหมอผู้ชาย อ๋อมีแน่นอนค่ะ เพราะว่าคืออาชีพแพทย์เนี่ยเป็นอาชีพที่แบบถามว่าจะแต่งตัวมากก็มากไปก็ดูไม่งาม เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราก็ต้องคงความที่แบบ แต่งตัวยังไงให้คนไข้ดูเชื่อถือเรา ในขณะที่เราก็ดูดีด้วย แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองด้วย แล้วก็จะต้องแบบ เหมาะสมกับ ลักษณะของงานที่เราทำอะค่ะ จะโป๊มากไปก็ไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย คนเคยพูดเอาไว้อะค่ะ เป็นนักจิตวิทยาท่านหนึ่งอะค่ะ คุณหมอคาเรนเขาก็บอกว่าการที่เราแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่หรืองานที่เราจะไปทำอะค่ะ มันจะช่วยเพิ่มบุคลิกภาพแล้วก็ศักยภาพในการทำงานนั้นๆด้วย ถ้าเป็นเดรสในสไตล์ที่ตัวเองเวลาเลือกอะค่ะ ก็คือมักจะชอบชุดเดรสที่สามารถใส่ได้ทั้งวันนะคะ คือหมายถึงว่าตอนเช้าเราไป คือบางทีเราก็ไม่ได้มีเวลาว่างที่จะกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบมักจะชอบที่แบบตอนเช้าแต่งตัวออกไปใส่เสื้อกาวทับไปตรวจคนไข้ แล้วก็พอตอนเย็นปุ๊บเราอาจจะอยากไปมี activity ต่ออะไรเงี้ย ไปทานข้าวกับเพื่อน ไปงานปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆ หรือว่าไปอะไรก็ตามที่เราจะไปทำกิจกรรมแบบพักผ่อนหย่อนใจ คือถ้าแบบชุดไหนที่เรามองแล้วว่า ทั้งวันนะเราสามารถแบบมันจะดีมากถ้ามีชุดสักชุดที่เราสามารถทำได้ในทุกอย่างโดยที่แบบเราไม่ต้องแบบมีวุ่นวายกลับไปเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะค่อนข้างที่แบบจะให้ความแบบเอ็นเอียงโน้มน้าวไปในทางชุดแบบนั้นมากกว่าค่ะ การทำอาชีพหมอเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าความเครียดเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นงานที่เราไม่สามารถที่เราจะไปปรับเปลี่ยนได้ เช่นเราจะไปเปลี่ยนคนไข้เปลี่ยนบุคคลรอบข้างที่ทำงานอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราเองก็ต้องปรับของเราเอง เราควรจะต้องหาอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายมากขึ้น มีความแบบลดความเครียดจากการทำงานมากขึ้นนะคะก็จะมีส่วนของเวลาว่างที่แบบ ไปพักผ่อนอยู่กับครอบครัวหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยทำให้จุดเนี้ยมันมาทำให้ชีวิตในการทำงาน สมดุลมากขึ้นค่ะ